สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครัวสัญจรนะคะ มาตำส้มตำกันอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะเซฟนิกนะคะตำส้มตำนะคะ ใส่พริกไปแล้วเนาะแล้วก็ใส่มะนาวนะคะบักเขือคืนนะคะ ใส่ลงไปเอ้ยประมาณบักเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเรียบร้อยค่ะ อะไรคะพี่นิก
ชูรสตัวบัดนี้
ปะ ผงชูรสนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะคะ
เราต้องบังไว้จักหน่อยเด้
นี่ยังอ่ะ
เราต้องบังไว้
โอ้เขาต้องเสียงไว้อย่าไทยอย่าซุ่มนะคะ ช่วงสำคัญนะ
เอามาชูรสที่น้ำตาลมา
ชูรสชูรส น้ำปลาร้าเราเหลือน้อยมากเลยนะคะรถเราแบบฟอร์ดเอเวอเรสต์อะค่ะ อัดกันมานะคะแปดชีวิตเลยนะคะ เลยมีที่ใส่น้ำปลาร้ามาแค่ขวดเดียวเมื่อคืนก็ตำไปแบบเยอะมากนะคะ แบบอย่างเยอะเลยนะคะ นี่เลย ไอ้แซ่บค่ะผู้ใดตำก็แซ่บ
ไม่เอ้ยแผนกฟานบักฮุ่งไว้วะ
เออ แบบเราฉุกเฉินเนาะมันก็จะไม่เหมือนที่บ้านเราเลยเนาะ นี่นะคะโอ้ยสาวสวยหนุ่มหล่ออยู่ข้างขวดฝากด้วยนะคะ สูตรหนงนัวนะคะผู้ใดตำกระแสบค่ะทำมาแบบอีสานนะคะทำมาแบบภาคกลางกันแนะนำเป็นสูตรฝาสีดำนะคะตำปูปลาร้าเนาะนี่ค่ะ ว้าว
อ๋อแต่ว่าพ่อประแดกปานใดเด้
มันตัวเองแพงปลาแดกใช่ไหม
ยามมันเหมิดไหม
เออ
นองดีบ่ฮะ
เสียดายมากเลยเนาะถ้าไปพัทยายังได้ไปซื้อกันอยู่บิ๊กซีพัทยาก็ยังได้ดิ
หอมดีบ่ฮะ พอละ
อันนี้เราไประยองเนาะ
เสียง
เสียงใส่เอาค่ะ <laughs> ว้าว พอคั่วกับตีนไหมนะคะ แห้งตำกับบ๊อบบันได <laughs> โอ้ยหอมห่วยห่วยตำดังขึ้นมาเลยดิ
นองเลยเนาะ
เออน้องหนง เดินทางยังสิเป็นนั่นคือจังดัดจริตไหมคะอยากอยากอยากกินตำบักหุ่งหลายอยู่บ้านก็กินอยู่สุขมือออกมาข้างนอกก็ยังอยากอยู่เงินเจ้าของเกินค่ะ
นองดีมากนะ
พิจเส้นบักหุ่งเนาะค่ะว่าเป็นอย่างพอเขาต่างที่ต่างถิ่นนะคะก็ต้องกินแบบอันนี้เนาะปกติซับเอามันมาค่ะยังไงป้าดโคกแม่ส่งโคกมาให้หลานนะ <laughs> มาตำอยู่เฮี้ยนหลานค่ะอยู่ฉะเชิงเทราค่ะ
ไม่เอาถาดให้ได้
อู้หอมหอม มีบอถาด
ใบใหญ่ๆนะ
ซิมซิมซิมดีกว่าไหม ซิมซิมซิมนะคะซิมซิมอยากซิมค่ะ
โอ้ยหน่อยกว่า
อืม
อ่ะแบ่งสองจานกันเลยดอก
อืมแบ่งของจานกันอ่ะ
ก็หอมดีว่ะ
หอมหอมแม่จริงทำไมมัน เมื่อคืนสงสัยน้องยังใส่ปลาร้าน้อยไปนิดนึงนะ
กี่ที่เนาะ ไม่รับ รับไปหน่อยนะ
นะทางนั้นก็ทอดหมูนะคะแล้วก็มีซื้อปิ้งไก่มานะคะลาบหมูลาบหมูทางไทยเพิ่นบ่ใส่อัน
หนัง
หนังแม่โอ้เงืดไหลเงืดไหล มันก็แซ่บน้ำหนังตัวเนาะลาบหมูเนาะ อันกล้องก็ตาสั่งตาสั่งเด้ล่ะบ่พอกันหมองเฮาทายอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวได้ค่ะโอ้
พอดีเห็นลงไม่เห็นน้ำ
อืม ว้าว ขอครัวกระสันนะคะ
มีงานเขาเนาะ
บ่แม่นกรรมเออบ่แม่นหิวเขาเลยค่ะเป็นกรรมพันธุ์เลยค่ะกรรมพันธุ์สันเนาะ แซ่บๆค่ะเดี๋ยวไปตำอยุระยองอีกค่ะ โอ้แซ่บหลาย หอมหอมหอมอีหลี
พร้อมมาก
พี่นี่เอาขวดปลาร้ามาโซหน่อยสิวางข้างๆกันเออเหลือน้อยๆก็ ข้าวกินจริงขายจริงเนาะนี่ค่ะแซ่บๆนะคะฝากด้วยนะคะน้ำปลาร้าแซ่บอินเตอร์มหาสารคามนะคะยืดใส่กระแสบพกไปใส่กระสะดวกถ้าลูกค้าไม่สะดวกนะคะถ้าลูกค้าไม่สะดวกเอ่อ พกแบบนี้เวลาเดินทางมันมีแบบปลาร้าผงด้วยนะคะอาจสิบ่นงนัวสุกเอ่อสะใจนะคะซ้ำแบบปลาแดกขวดนะคะแต่ว่ามันกับพ่อได้หายอย่างนะคะแซ่บๆค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ